โอ้ยนี่สวยมากเลย
จะปล่อยลงไปก่อน
ปล่อยเลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาหลาน channel นะคะ วันนี้เรามาดูปลาสวยๆนะคะ วันนี้นะคะ เราได้ไปเอาปลาจากในบ่อในสระนะคะ ในสวนเนาะแล้วก็เอามาใส่ใน บ่อที่เราทำในข้างบ้านที่สวยงามนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้ะ อันนี้เราจับปลาแรดเผือกมานะคะ อันนี้ปลาแรดเผือกนะคะ ที่เราเลี้ยงไว้ในบ่อนะคะ นี่เลย ค่ะ เดี๋ยวเราเอามาไว้ในบ่อสวยๆอย่างนี้นะคะ เอามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ จะทำให้เขามีความสวยมากๆเลยจ้า อันนี้ปลาแรดเผือกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ ไปกันเลยจ้า แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาหลานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาหลานทำคลิปในครั้งต่อไปจ้า